เขาเรียกว่าวัดอะไรนะเนี่ย
วัดหนอง ที่พักสงฆ์ดีกว่านะวัดหนองกะโตวา
วัดหนองกะโตวา
วัดหนองกะโตวา
ครับเดี๋ยวให้ท่านวิน
อาจารย์เป็นที่พักสงฆ์ดีกว่า
ไม่ ครับ ที่พักสงฆ์ใช่ไหม
ดีไหมที่พักสงฆ์หนองกะโตดีไหมพี่ทอง
ครับครับมันก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละ
ไม่อยากให้เป็นวัดหรอก
เพราะว่าไม่ได้เป็นวัดนี่
แต่มันขึ้นเขียนป้ายเขาเขียน
ครับ นะฮะ
เอง
ก็เดี๋ยว
ชาวบ้าน
แม่ชีท่านให้นิมนต์พระมาอยู่ที่นี่เพื่อจะเผยแพร่สัจธรรมนะฮะสายปัญญา กว้างใหญ่โตเหมือนกันนะฮะ ก็
อาจารย์ผมถ่ายให้ ผมจับอาจารย์พูด
กำลังคิดอยู่หลายๆอย่าง
เปิดอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เปิดแล้วครับเลยมันเห็นข้างหน้าไหมอาจารย์ถ้ามันเห็นอาจารย์อยู่อย่างนี้มันไปข้างหน้าไหมกล้องหน้าแล้วใช่ไหม
นี่แหละฮะ ใช่นี่ไงมือผมโอเค
อ๋อ
แต่ว่ามันบันทึกหรือยังบันทึก เนี่ยเดี๋ยว โอเคนี่แหละฮะเดี๋ยวให้ พระอาจารย์วินแกมาอยู่ที่นี่แล้วเผื่อให้ชาวบ้าน ได้เข้าถึงตัวปัญญานะฮะ เรา ฝึกสติฝึกสมาธิมานานหรือสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ นั่งสมาธิอะไรพวกนี้มานานทำกฐินพระป่ามานานแต่แก่นคำสอนน่ะมันยังไม่เผยแพร่นะฮะ คือเราก็ได้แค่เปลือกกับกระพี้เท่านั้นเองก็เดี๋ยวท่านมาตรงนี้ ที่นี่ ก็จะเป็น อยู่บนชัยภูมิอ่ะแถวนี้มัน เลยแยกน้ำตกตาดโตน
ตัดต้นครับ
ครับแล้วก็ ขึ้นมาตรงนี้มันจะ แต่ที่สถานที่มันสัปยะเหมาะแก่การ มาสายปัญญานะมานั่งฟังธรรมะเพื่อจะ ให้เห็นตัวเองว่า เราหลงอะไรกันอยู่นะฮะแล้วก็ ที่นี่เขาก็จะมีแม่ชีแกบอกว่าเดี๋ยว จะมีกลุ่มที่มาศึกษาธรรมกัน พอดีเราไม่ได้มีพิธีปฏิบัติหรืออะไรนะฮะธรรมะ ของ สายอาจารย์วิทย์อ่ะก็คือสายอิสระนั่นแหละก็คือสอนให้เห็นตัวเอง ชี้เห็นตัวเองอ่ะชี้ว่าตัวเองหลงอะไรแต่ท่านร้อน ว่าตัวเองหลงอะไรมาตรงนี้ดีกว่าท่านวิน นะฮะ ก็ จะได้เข้ามาเดี๋ยวท่านร้อน เนี่ยอย่างเหมือนท่านวินที่ถ่ายท่านก็ปฏิบัติมาเยอะสายพระป่าเนสัญชิ ทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันก็ทำมาหมดน่ะนอนป่าช้า ทำอะไรก็ทำมาหมดแต่มันตัวปัญญาตัวแก่นมันไปไม่ถึงเลยฮะ ก็คือทำมาหมด10 กว่าปี แต่พอเห็นแก่นแล้วมันพลิก มันหยุดการกระทำทั้งหมดแต่ก่อนที่จะเห็นแก่นมันก็ต้องวางก่อน ตรงนั้นนะวางความเชื่อเดิมๆวางเปลือกกับกระพี้ก่อน ถึงจะมาหาผมได้พอมาหาผมผมก็สอนชี้ให้เห็นปัญญาไม่ได้สอนอะไรหรอกแต่ชี้ให้เห็นปั้งเดียว ถ้าใครเข้าใจหลุดได้ก็ เหมือนท่านวินก็แวบเดียวก็หลุด นะฮะก็มีพระหลายๆรูปที่มาเดี๋ยววันนี้ก็มีลูกศิษย์มาที่ เทพสถิตฮะเดี๋ยวผมต้องกลับช่วงบ่ายแล้วก็ พรุ่งนี้อีก ปีเดือนหน้าก็จะมี สายมาเลเซียมามีทั้ง ระดับพระสายปฏิบัติ มาเพื่อจะมาศึกษาตัวแก่นเนี้ยว่า ปฏิบัติมานานแล้วเข้าใจหมดแล้วทำไมมันวนมันติดอะไรอยู่นะผมจะจับพลิกตรงนั้นนะฮะ ก็ทุกคนนะ ตรงนี้ไม่มีการปฏิบัติธรรมอะไรแต่ อธิบายอะไรบางอย่างให้เราเห็นเรื่องสมมุติบัญญัติเรื่อง มรรคมีองค์8เรื่องสติปัฏฐาน4เรื่องอริยสัจ4นะฮะก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเขาดับทุกข์กันยังไง ไม่ใช่การเอาตัวตนไปกระทำนะฮะ ชี้เห็นว่าเนี่ย ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เราจะ เป็นอิสระจากมันได้แล้วมีปัญญาเห็นมันแล้วทำลายขบวนการ ที่เป็นตัวตนอัตตาตัวตนนะฮะ ต้องทำลายอวิชชาตัณหาและอุปทานแล้วก็ปลดปล่อยจิตมโนวิญญาณการสืบต่อภพภูมิหยุดการเกิด นะฮะนี่คือความจริงอันสูงสุด ก็ผมก็เป็นฆราวาสแต่ผมก็มีลูกศิษย์เป็นพระหลายๆท่านที่มาศึกษาธรรมเพราะว่าเป็นแค่สมมุติเนี่ยฮะฆราวาสกับพระก็เป็นแค่สมมุติ แต่ความจริงมันอยู่ที่เราหมดเลยผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตนะฮะ ก็กี่นาทีแล้วท่าน
ตรงไหน
ตรงที่มันข้างบนน่ะ
นาทีเดียวมั้งเอ้ยไม่ใช่
ตาไม่
4ครับ4
4 นาทีเองเหรอ
4 5 วิ
5 นาทีโอ้ยังไม่ถึง10 นาทีเลย
ไปเรื่อย
นี่ก็หลวงตานั่นที่วัดจะ เอาสายปัญญาไหมแต่สายทางนู้นเขายังไม่ค่อยนั่น นะฮะ ก็นี่แหละฮะมันเป็นเรื่องยากเขาต่อต้านกัน เพราะว่าผมเป็นฆราวาสไง แล้วก็การสอนธรรมะไม่ถือศีลไม่ฝึกสติไม่ฝึกสมาธิมันเลยไปย้อนแย้งกับเขาที่จริงเรามีครบหมดแหละฮะสติสมาธิปัญญาทางโลกเนี่ยเรารู้จักหมดเลยแต่เราขาดปัญญาตัวเดียวปัญญาก่อนสัญญาตัวเนี้ย ไม่มีที่ไหนที่จะชี้ตรงนี้ได้นะ ที่จะจับพลิกได้ ผมบอกว่าผมตัดเห็นแจ้งในเรื่องพวกนี้ผมจึงมาช่วยให้คนเหมือนสมัยพุทธเจ้าอ่ะท่านก็ตัดรู้แจ้งตรงนี้แล้วท่านก็มาช่วยเหลือชาวบ้านมานั่งเทศสอนอะไรช่วยองคุลิมานจับพลิกจับพลิกจับพลิก และหลายคนก็สว่างไปนะฮะ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าอย่างนี้แล้วก็ชาวบ้านที่ท่านเทศสอนก็ตื่น แล้วก็เห็นความจริงเพราะว่าพระองค์อ่ะ ไม่เอาตัวตนไปทำไม่ให้ใครไปทรมานตัวเอง ไม่เบียดเบียนตัวเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะฮะ ก็คือ มันจะต้องเกิดปัญญาชนิดหนึ่งหลุดพ้นออกจาก อุปทานตรงนั้นนะฮะแล้วก็มันก็จะ เห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตทุกคนก็จะเห็นพระพุทธเจ้านะฮะ ก็เอาแค่นี้แหละที่จะพูดอะไรไม่ได้เตรียมตัว <laughs> โอเคครับ
สาธุ อาจารย์กดตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
กดตัวสีแดงนะฮะ
สีแดง สีแดงและสีขาวปุ่มนี้มั้ย
เนี่ย
หลวงตานันค้างอยู่
โอ้นี่แหละ